สวัสดีครับ วันนี้ผัดผักบุ้งไฟแดงครับ นี่ครับส่วนผสม ก็จะมีกระเทียมจีนครับ เม็ดใหญ่ 5 เม็ดปอกเปลือกนะครับ แล้วก็หั่น อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูจินดา 2 เม็ดแล้วก็พริกขี้หนูสวน 2 เม็ดครับ หั่นอย่างนี้ครับ แล้วก็ผักบุ้งประมาณ 20 ต้นครับ ใช้หั่นนะครับ แล้วก็ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ เต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสฝาเขียว 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลทรายกับผงรสดีเหยาะไปนิดหน่อยครับ อันนี้ครับกระทะตั้งแล้วครับ เปิดไฟแล้วครับ ใส่น้ำมันครับ โอเคครับ นี่น้ำมันจะเยอะไปนะครับ เดี๋ยวออกหน่อยครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับตั้งกระทะอย่างนี้ครับเดี๋ยวรอให้ น้ำมันก็ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะกว่าๆหน่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอให้กระทะเดือด ร้อนมากกว่านี้ครับ ให้ ร้อนแบบมีควันขึ้นนะครับ อันนี้ครับ ผักบุ้งแล้วก็ของ ที่จะผัดรวมกันครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ยังไม่ได้ผัดนะครับ เดี๋ยวเราลืมอีกอย่างนะครับ ก็คือใส่น้ำสต๊อกไป 2 ช้อนโต๊ะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเวลาเราล้างผักบุ้งเนี่ย ผักบุ้งเขาจะ มีน้ำอยู่แล้ว เวลาเราล้างทำความสะอาดนะครับ นี่กระทะเริ่มนี่ครับ มีควันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องรอให้ร้อนเลยนะครับ จะได้ผัดออกมาอร่อยครับ ให้หอมกระทะครับ นี่ครับ ผักบุ้งไฟแดงครับ แต่อันนี้ไฟอาจจะไม่ลุกนะครับ เพราะว่าเราใช้เตาอย่างนี้ นี่ครับ ไม่เหมือนที่เป็นหัวฟู่ครับ ตามในพวกร้านอาหารตามสั่งครับ นี่ครับ ควันขึ้นอย่างนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เวลาผัดออกมานี่จะหอมมากๆเลยครับ นี่ครับ รออีกสักพักครับ ไม่ต้องกลัวไหม้นะครับ โอเคครับ อันนี้เริ่มจะได้แล้วครับ นี่ครับผักบุ้ง เดี๋ยวเราคว่ำไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับ นี่ครับ ครับมาพลิกหน่อยครับ นี่ครับบุ้งไฟแรงครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับพลิกไปครับ ครับ ครับได้แล้วครับ โอเคครับผักบุ้งไฟแดงได้แล้วครับ นี่ครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ